กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Clash of Clans กับคลิปสอนตีอีเวนต์เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับอีเวนต์ คู่หูคู่ฮานะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเป็นเสียงฝนแทรกเข้ามานะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยและกราบขออภัยกับ อีเวนต์ที่แล้วที่ไม่ได้ทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมวิธีการตีได้เลยครับ ก็มากันแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าแบบบ้านที่เราได้ตีวันนี้นั้น เป็นแบบบ้าน 11 นะครับ ที่เป็นรูปทรงมาแปลกๆนะครับ กับ ฮีโร่ที่มาพร้อมกับ King Queen skin ชายหาดนะครับเวล 50 มี 2 ฝั่งเลยนะครับ กับป๊อปมินซี2อันนะครับ แล้วก็เสาระวายอีก4อัน ขั้นตอนแรกนะครับ นี่นะครับ ปล่อยเป็นซูเปอร์พลนูนะครับ เพื่อที่จะกำจัด ไปทางด้านของเสาระวาด้านในนะครับ ให้ซูเปอร์พลนูนะครับ ยิงทะลุไปโดนทั้งป๊อปมินซีและเสาระวาด้านในนะครับ เราจะจากนั้นนะครับเราจะลงเป็นทางด้านของ ธนูครับ2จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กอบลินครับ2จุดตรงนี้ อาจจะปล่อยเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมต้องมาพูดอธิบายก่อนนะครับ ถึงจะปล่อยได้ อาจจะมีใครที่ว่าพลาดได้นะครับ ถ้า ผม พูดไม่ละเอียดพอนะครับ จากนั้นครับเราจะ รอให้มอต้าเลือดเหลือน้อยกว่านี้อีกสักนิดนะครับ และเราจะลงเป็นทางด้านของปลาหินนะครับ2จุด ที่ตรงที่ผลิตทองคำเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะรอก่อนนะครับสักแป๊บเพื่อที่จะลงไปทางด้านของขวานนะครับ ทำไมคลิปนี้พูด ลิ้นพันกันบ่อยนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราจะ ลงไปทางด้านของขวานจังหวะนี้นะครับ แล้วก็ระเบิดครับ2ตัวแล้วก็แม่มดนะครับ จากนั้นครับ อย่าข้างขาวไปที่เสาละวานะครับ อาจจะปล่อยช้ากว่านี้ตอนที่ทหารเราวิ่งเข้ามาก่อนนะครับ ถ้าขวานเราโดนเสาละวาโจมตีก็อาจจะลงไปทางด้านของ ยาสายฟ้าได้นะครับ โอเคครับจากนั้นเราจะรอนะครับส่วนตรงนี้ครับ ผู้กล้าเยอะๆนะครับ เราจะแค่ลงมังกรไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะไปกำจัดแท่นของผู้กล้านะครับ เราจะไม่กำจัดผู้กล้าครับ เพราะว่าถ้าผู้กล้ายังอยู่แต่แท่นพังเราก็สามารถจบเกมนี้ได้นะครับ แต่เราจะรอให้ทหารของเรามารอผู้กล้าก่อนครับ รอ <laughs> อะไรอีกแล้วครับเนี่ย เพราะว่าผู้กล้าจะไป ยืนขัด ไปทางด้านของ การชิ่งของมังกรไฟฟ้าได้นะครับ อาจจะพังไม่หมดนะครับ รอจังหวะ ประมาณนี้นะครับพอผู้กล้าไปหมดเราก็ลงไปด้านหลังผู้กล้าเลยนะครับ จะชิ่งไปนะครับแต่ไม่หมดนะครับอันนี้ อาจจะกะจังหวะดีๆนะครับแต่สุดท้ายก็ได้มาหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ เสียงฟ้าร้อง ไม่รู้ในคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะครับแล้วก็จบไปที่3ดาว 100% เต็มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีกันเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ